ทุกคนนะคะ อ่ะสวัสดีค่ะลูกๆที่น่ารักทุกคนนะคะ ค่ะวันนี้ห้องเรียนออนไลน์วิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้ ตรงกับวันที่ สามสิบ เดือน สิบสอง นะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ พรุ่งนี้เด็กๆก็จะได้หยุดพักผ่อนยาวกันแล้วนะคะ เพราะว่าวันพรุ่งนี้เป็นวันปีใหม่หยุดเรียนหนึ่งวันนะคะอ่ะ วันนี้เราไปดูเนื้อหาของเราเลยค่ะว่า เด็กๆจะทำอะไรกันนะคะ วันนี้นี่เลย ให้เด็กๆทำหน้า ห้าสิบเก้า นะคะ เป็นคำคล้องจองนะลูกนะครูกุ้งเคยสอนคำคล้องจองให้เด็กๆเรียนแล้วนะคะอ่า คำคล้องจองคือคำที่มีสระเหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดมีตัวสะกดก็ต้องมีตัวสะกดเหมือนกันนะคะ อย่างเช่นตัวอย่าง เลี้ยวซ้ายเห็นไหมคะ สระอาแล้วก็มีตัวสะกดยอยักษ์ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น คำคล้องจองคำสุดท้ายต้องคล้องจองกับคำแรกของคำถัดไปเห็นไหมคะ นี่ไงลูกสายเห็นไหมสออายอสายไม่เอกสายนะคะ หน้านี้นะคะเด็กๆทำเอง กับ หน้าหกสิบนะลูกนะเรื่องกระต่ายกับเต่านะคะ อ่ะเอาคำว่ากระดองขายาวเดินช้าวิ่งเร็วขาสั้นหูยาวนะคะ มาเติมใน ตัวพี่กระต่ายกับพี่เต่านะคะ อย่างเช่น กระดองน่าจะเป็นของใครคะ พี่เต่าเนาะขายาวเหรอลูก พี่กระต่ายเดินช้าพี่เต่าวิ่งเร็วพี่กระต่าย ขาสั้น พี่เต่านะคะแล้วก็หูยาวเป็นของพี่กระต่ายนะคะ ทำหน้านี้เสร็จต่อไป อันนี้เลยค่ะทำหน้าหกสิบเอ็ดนะคะดูภาพนะคะแล้วเรียงคำให้เป็นประโยคนะคะ อย่างภาพแรกนะคะ อ่ะเอามาเรียงเป็นประโยคใหม่หัวเราะเยาะเต่ากระต่าย อะไรลูก น่าจะเป็นคำว่ากระต่ายหัวเราะเยาะเต่าใช่ไหมคะเอามาเรียงใหม่เนาะ ต่อไปค่ะกระต่ายของการรับเต่าคำท้าและวิ่งแข่ง เด็กๆอ่านรู้เรื่องไหม ไม่รู้เรื่องนะคะเด็กๆต้องเอามาเรียงใหม่นะลูกนะ นอนหลับใต้ต้นไม้ชะล่าใจกระต่าย กระต่ายชะล่าใจนอนหลับใต้ต้นไม้ ต่อไปลูก เต่ากระต่ายถึงเส้นชัยก่อน <laughs> เอามาเรียงใหม่นะคะ เต่าถึงเส้นชัยก่อนกระต่ายนะลูกนะ ต่อไปค่ะหน้าที่หกสิบสองง่ายมากเลยเขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัดให้สวยงามนะคะ งานในวันนี้ ทำหน้า ห้าสิบเก้าถึงหกสิบสอง นะลูกนะไม่เยอะเลยนะคะ ค่ะแล้วก็ให้เด็กๆฉลองวันปีใหม่วันพรุ่งนี้อย่างมีความสุขนะคะแล้วก็ทำงานส่งคุณครูกุ้งเหมือนเดิมนะคะลูก บ๊ายบายจ้าสวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะ